ท่องเที่ยววิถีไทยเก๋ไก๋ไม่เหมือนใคร
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคงเป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าเมืองไทยของเรานั้นมีทั้งเรื่องเล่ามีทั้งตำนานความเชื่อมากมายนะคะที่น่าเดินทางไปค้นหาและที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้ลองมาสัมผัสเช่นเดียวกันค่ะเขาเล่าว่าหาดทรายดำที่จังหวัดตราดนะคะหนึ่งในห้าแห่งของโลกเท่านั้นค่ะ
หาดทรายดำอยู่ในบริเวณพื้นที่ของศูนย์ท่องเที่ยวเชิงศึกษาธรรมชาติหาดทรายดำและป่าชายเลน อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด เขาเล่าว่าความมหัศจรรย์ของทรายดำสนิทมีสรรพคุณของแร่ธาตุที่สามารถผ่อนคลายสุขภาพได้ค่ะ จะหมกส่วนไหนของร่างกายหรือจะพอกหน้าขัดผิว ก็จะได้รับพลังบำบัดเหมือนกับการทำสปาเลยล่ะค่ะ เปิดให้บริการแล้วสำหรับไอยราเฟรชมาร์เก็ต โดยบริษัท พี เอส Mainland ทุ่มงบกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท พลิกฟื้นทำเลทอง ยี่สิบหก ไร่ เปิดตลาดสดแห่งใหม่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในรูปแบบวิถีไทย ทันสมัยที่สุดในย่านปทุมธานีค่ะ
ตลาดของเราเนี่ยเป็นตลาดสดแนวใหม่ ซึ่งจะมีทั้งความสะอาดและมีความเป็น modern เป็นตลาดสดวิถีไทยแนวใหม่อะค่ะ เครื่องอุปโภคบริโภคมากมาย เน้นความโล่งและก็ความสะอาดอะค่ะ ขอเชิญมาลองเที่ยวชมที่ตลาดไอยาลานะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ
ไอยราเฟรชมาร์เก็ต สินค้าดีมีคุณภาพในราคายุติธรรม สถานที่กว้างขวาง และเปิดโอกาสให้จับจองพื้นที่ทำการค้าแบบคุ้มสุดคุ้มอีกด้วยนะคะ บริษัท Coffee Farm Marketing จำกัด ส่งผลิตภัณฑ์กาแฟเพื่อสุขภาพภายใต้แบรนด์ One Man Coffee เน้นวัตถุดิบคุณภาพ โดยผู้บริหารสาวสวยคุณรัศรินสงประเสริฐ ดึงสมรักคำสิงเป็นพรีเซนเตอร์ ที่ทดลองดื่มจนเชื่อมั่นในประสิทธิภาพอย่างเต็มร้อยค่ะ
เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกผู้บริโภครู้สึกว่าทานแล้วไม่ได้ทานยาค่ะกาแฟวันแมนก็เป็นจุดเริ่มต้นตรงนี้ค่ะทานแล้วเพื่อสุขภาพดีแล้วก็สำหรับท่านชายโดยเฉพาะเราอยากจะชูสมุนไพรของคนไทยด้วยนะคะทีนี้สินค้าของเราเนี่ยเรายอมเรารับประกันได้เลยว่าไม่มีสารตกค้าง
กาแฟวันแมนคอฟฟี่เพื่อสุขภาพดีจริงไม่ได้โม้ต้องลองพิสูจน์ค่ะ มาร่วมส่งเสริมสินค้าแบรนด์ไทยด้วยกันกับเบรเกอร์ ผลิตในเมืองไทยและใช้วัตถุดิบของคนไทยทั้งหมด นำเบรเกอร์รองเท้ารุ่นใหม่รุกตลาดไทยและต่างประเทศ โดยเน้นที่รองเท้าผ้าใบ ทน ลุยใส่สบาย และราคามาตรฐาน ในปีนี้คุณสมฤกษ์วงศ์วีระนนท์ชัย ผู้บริหารบริษัท เอส ซี เอส จำกัด ดึงโจอี้บอยเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่ นิยมใส่รองเท้าเบรเกอร์ผ้าใบ คล่องตัวในการทำงาน มั่นใจว่าจะเป็นกลยุทธ์ให้คนไทยทั้งในกลุ่มวัยเรียนและวัยทำงาน นิยมใส่เบรเกอร์เป็นรองเท้าคู่ใจตลอดไป สมาคม The Boss จัดงานคืนสู่เหย้าครั้งสำคัญและยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี รวมศิษย์เก่าจากหลักสูตร The Boss สถาบันการบริหารและจิตวิทยา ที่เป็นการรวมพลังของเหล่านักธุรกิจชั้นนำ ทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่กว่า แปดสิบสี่ รุ่นของสมาคม ร่วมงานรำลึกแห่งความทรงจำแห่ง The Boss
คนที่จบหลักสูตร The Boss เนี่ยได้มาพบปะกันนะครับ แล้วก็สามประโยชน์นะครับ เพื่อที่จะให้ธุรกิจแล้วก็เศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยดีขึ้น
The Boss The Memory เป็นการสานต่อปณิธานดั้งเดิม เพื่อนำพาธุรกิจเศรษฐกิจไทยเติบโตอย่างยั่งยืน ก้าวสู่อาเซียนอย่างเข้มแข็ง สถาบันการออกแบบสักเพ้นเพื่อความงาม โปรบิวติเซ็นเตอร์แบริ่ง จัดฉลองความสำเร็จก้าวสู่ปีที่ สอง พร้อมรางวัลการันตีมาตรฐานระดับโลกแห่งแรกของไทยจากสหรัฐอเมริกา และอีก สอง รางวัล กับธุรกิจและผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปี มีแขกผู้มีเกียรติศิลปินดารา ร่วมแสดงความยินดีอย่างคับคั่ง
ก็เป็นการเติบโตเข้าสู่ปีที่สองของเราพร้อมกับในส่วนของเรื่องของรางวัลที่ได้รับการการันตีมาด้วยครับผม
ฝากสถาบันของเราไว้ด้วยนะครับ สถาบันโปรบิวตินะครับ สนใจอยากจะสักปากคิ้วตาหรือว่าปานมเนี่ยให้เราดูแลได้ครับ
เพื่อเรือนร่างที่งดงามอย่างมั่นใจให้โปรบิวติดูแลนะคะ ในช่วงวันหยุดยาวนี้หวังว่าคุณผู้ชมคงได้สัมผัสกับถนนสายดอกไม้ของเมืองไทย สวยงามทุกพื้นที่ อย่างเช่นที่สุพรรณบุรี เส้นทางสามชุกด่านช้าง เหลืองปรีดียธรเหลืองสะพรั่ง รับต้นฤดูร้อน ต้อนรับนักท่องเที่ยวให้แวะเวียนมาเก็บภาพความสวยงามกันคึกคักทีเดียวค่ะ
เมืองไทยน่ารู้อยากจะให้คุณผู้ชมนะคะ ได้เดินทางท่องเที่ยวในเมืองไทยด้วยกัน สุพรรณบุรีเองก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายเลยล่ะค่ะ มาเที่ยวสุพรรณบุรีกันนะคะ เย้ สวัสดีค่ะ